คนกำลังโฟกัสกันอยู่ว่าพี่เฮเลนจะจบหรือยัง
ค่ะ
เพราะณตอนนี้คือต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกันในเรื่องของเงิน
อืม
อืม
โอ
ว่าใครผิด้ใครถูกใครถูกใครผิดกันแน่
โอ้
ทางฝั่งพี่เอก็ยืนยันว่าคือทางฝั่งพี่เอเนี่ยก็ทำตามระบบที่เคยมี
จ้ะ
ที่เคยมีไว้กับเด็กๆทุกคนอะไรอย่างนี้ด้วย
อ๋อทุกคนเหมือนกันหมดอย่างนี้
อืม
ใช่แต่ทางน้องใหม่รับไม่ได้ในส่วนที่ว่าเงิน
อืม
น้องได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
อ๋
อ้าวเออ
บอกไว้ราคาหนึ่งแต่ทำไมไปรู้ว่าโอเคไปหามาอีกราคาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเงินจำนวนเงินมันไม่ตรงกันทั้งหมดทั้งมวลคือเรื่องนี้
อ ได้เท่านี้ อืม
อืม
จะจบลงได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องเงินโดยเฉพาะเลย
อ๋อ
เออแต่จริงๆถ้าเกิดมองอีกมุมนึงนะหนูรู้สึกว่าใหม่อ่ะอาจจะรู้
อืม
อาจจะรู้แล้วว่ามันมีหลักฐานตรงนี้จริงแต่ตอนนี้ฉันดังแล้ว
เออ เออ
ฉันจะเปลี่ยนผู้จัดการคนใหม่ก็ได้ไหม
อืม
เออ
เพื่อจะไม่เพื่อเพื่อจะไม่ต้องโดนหักอย่างนั้นอ่ะถูกไหมก๊อปปี้ถ้าเกิดเรามองอีกมุมหนึ่งอะเนาะ
เออใช่ใช่ แล้วก็หลายคนก็บอกว่าอะไรพอพอเปลี่ยนคนใหม่คนเก่าก็ทวง
เออ คนเก่าก็ทวง
ก็ไม่ได้แล้วไม่ได้ตังค์แล้วไงก็ทวงเออนี่ไง
ก็เชิดใส่ก็เปลี่ยนแล้วไงก็ก็เหมือนจะเปลี่ยนบริษัทใหม่ก็เชิดใส่ไปเลย
เออ อ่ะก็ต้องติดตามเนาะคุณลิซี่เนาะ
เออ
ต้องติดตามด้วยแล้วกรณีของน้องใหม่ยังไม่จบแค่นั้นยังมีอีกเป็นเรื่องของน้องกุ๊บกิ๊บ
ค่ะ เออ
น้องกุ๊บกิ๊บ
โอ้คุณคิดมาทำไม
กุ๊บกิ๊บยังไง
กับกัจจัง
เออ
ต้องบอกว่ามาทำไมกุ๊บกิ๊บคืออดีตภรรยาเออไม่ใช่ภรรยาสิเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
อ๋อต้องบอกว่าอดีตแฟน
อดีต
ของคุณ
เพราะว่า
แฟน
มาริโอ
เพราะว่าจริงๆจะเรียกภรรยาไม่ได้เพราะเรายังไม่เห็นตอนเขาอยู่บนเตียงกัน
ใช่ถ้าจริงๆต้องต้องมีอะไรกันที่หน้าอำเภอ
ใช่เราเรียกว่าอดีตเมียเอาไม่ได้
เออ
แล้วก็คนได้เห็นไงว่ามีอะไรกันจริง
ใช่
ใช่ไหม
อ่านั่นแหละเขาก็
เออ
ออกมาอีกออกมาเหมือนแท็กมือกับน้องกระจังอีกว่า
อืม
คือใหม่เนี่ยเห็นสวยๆใสๆอย่างเงี้ยแบ๊วๆอย่างเงี้ย
เออเออเออ
เออ
จริงๆนางก็จิตใจขุ่นมัว
อ๋อ
เหรอ
โอ้นางสองคนก็แบบแท็กทีมด่ากันสุดฤทธิ์อะไรอย่างงี้เลย
ชะนีแท็กทีมกัน
อ๋อเหรออ๋อก็คือกุ๊บกิ๊บกับกระจังเนี่ยจับมือกันด่าใหม่
เออ เออเวลาไม่มีงานก็ด่าจับมือกันด่าอย่างนี้แหละ
จำได้ไหม
อ๋อ
จำได้ไหมคุณผู้ชมทางประเทศบอกเลยว่าเออโดมปกรณ์ลำเคยเป็นข่าวกับน้องใหม่ดาวิก้ามาแล้วจำได้ไหมที่เคยใส่เสื้อตัวเอ็มเหมือนกัน
เออเออเออใช่
เหรอ
อ่าคุณโดมใส่เสื้อตัวเอ็ม
ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วเสร็จหลังจากนั้นก็มีข่าวมาเลยว่าโดมแอบกิ๊กกัจจัง
ใช่ เออใช่ใช่
เป็นเหตุให้กัจจังต้องเลิกกับเออน้องใหม่ดาวิก้าเลย
อ๋อ
เห็นไหม
เห็นไหมล่ะนี่ไงนักข่าวไง
เออ
นี่ไงคือนี่คือนักข่าวเอาโยงเรื่องนั้นเอาเรื่องนี้มาโยง
เออ เอาเรื่องนี้เอาเรื่องนี้มาผูกกัน
มาผูกกันจะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฉันบอกเลยว่าไม่ได้ผูกมันคือเรื่องจริงที่มันเกิดข
มาผูกกันไว้ก่อนแล้วเป็นข่าว
<laughs> เห็นไหม
ึ้น
เออเออเรื่องจริงเรื่องจริงอืม
เป็นเรื่องจริง
อืม
อืม
ตอนนี้คนก็เลยมองว่าน้องใหม่ดาวิก้าเนี่ยร้ายจริงหรือเปล่าเพราะ
เออเออเออ
มีคนบอกว่าดีนี่ได้เกิดขึ้นในวงการบันเทิงอีกหนึ่งคน
อืม ดีนี่ในวงการบันเทิง
ดีนี่โอ้แต่จริงเหรอดูโหดร้ายดูน่ากลัว
อืม
เอ
โอ
อ้
เนาะ
เห็นสวยๆใสๆแบ๊วๆน่ารักอย่างนี้
โอ้ ครับ
ค่ะ
อาจจะแฝงอะไรไว้บางอย่างก็ได้
เออ
โอ้นี่ไง
อ๋อ
อืม
เออกดทำไมวะ
เสียวเลยพูดอย่างนี้
นั่นแหละแต่โดยส่วนตัวนะน้องใหม่ดาวิกาเป็นคนน่ารักมาก
<laughs>
ค่ะ
บอกเลย
อ๋อ
เออ ก็คือว่าคือแบบว่าส่วนตัวที่พี่เล็กซี่ไปสัมผัสมาเนี่ยน้องใหม่ก็น่ารักไงก็ดีดีไง
เออเออ น่ารักน่ารัก ดีดีดีนี่ดีนี่เออ
เออก็น่ารักไงแล้วก็ มีกระเทยผมทอง
<laughs> แล้วแล้วก็กระจังเป็นใคร
กระจังคือยังไง
ไหนงาน
กระจังก็ไม่มีอะไรเลยจับมือกันด่า
กัจจังเป็นใครกัจจังผลงานก็คือว่า
ผล
สาวที่เป็นข่าวกับโดมปกรณ์ลำเป็น
ค่ะ
อ๋อ
แฟนโดมนี่คือผลงานของเขา
อ๋อเป็นผลงาน เป็นผลงาน
อ๋อนี่คือผลงานเข
อ๋อนี่ผลงานกระ
อืม
า
จัง
เป็นผลงานที่เกาะโดม
เออ
เออ
ปกรณ์ลำอยู่เพราะว่าหลังจากที่เลิกลากันเนี่ยประมาณสามรอบ
เออ
จ้า
รีเทิร์นรักกันกลับมาใหม่สามรอบ
ใช่ ใช่
เออ
เออนี่อ๋อเป็นผลงานกัจจังในวงการบันเทิง
นี่คือผลงานชิ้นโบแดงของกัจจังเลยก็ว่าได้
อืม อ๋อเดี๋ยวจะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ต้อง
เออ
ให้เขาติดตามชมผลงานกระจังไปเรื่อยๆต่อไปจะมีใคร
ต่อไป
อืม
อีกใช่ไหม
อ๋ออ่ะกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บกัจจังเขา
อืมอย่างนี้นี่เอง
tag team กันก็ก็ตามนั้นไป
เออ
อืม
อืม
อ่ะมาข่าวสำคัญสำคัญไหม
เออมา
มีข่าวสำคัญอีกเหรอเธอสองคน เธอยังมีข่าวสำคัญอีกเหรอ
เออมีอะไรสำคัญเป็น
คิดว่าเธอมานั่งสวยๆในรายการเฉยๆให้เวลามันหมดนะ
เออสมควรจริง
เออ เอองั้นก็ช่างเฉย
เพราะดังหวานหวานอย่างนี้เนาะอ๋อก็คือถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าคุณเล็กซี่มาคุณเล็กซี่จะมีข่าวแค่แค่เนี้ย งั้นก็ phone in ก็ได้ค่ะ
ฉันมาจริงๆแล้วว่าฉันจะมีข่าวประมาณสิบแปดข่าวที่เตรียมไว้แต่บังเอิญ
แบบ
ๆหูสิบแปดข่าว
ว่าเวลามันไม่พอไง
ทุกรอบ
สิบแปดข่าว
ทุกรอบ
เออ
จำได้ไหมก็รอบรายการเก่าๆอุ้ยข่าวเต็มหน้ากระดาษเลยอ่านถึงสามข่าวไง
เตรียมเตรียมมาเป็นหน้ากระดาษเลย
สามข่าวแล้วตบมาเต็มหน้ากระดาษเพื่อ
เออ อ่ะแล้วนี่มาคุยเรื่องขุนหนิงคุณจินดีกว่า
เออเนี่ยคุณหนิงคุณจินไง
ไฮโซน้ำหวานทำไมต้องไปแย่งเออไม่ใช่นี่ไม่แย่ง
เรียกว่าไง
เออมียังไงยังไงยังไง
ก็เรียกว่าแยกไปเลยพูดกันตามความเป็นจริงตามเนื้อผ้าเพราะขอออกตัวนิดนึงว่าเป็นนักข่าวที่เป็นกลาง
ว่า
ค่ะ
มากๆเป็นกลางมากๆสนิทกับหนิงปณิตามากๆดิฉันเนี่ยสนิทมาก
อืม อืม
เพราะว่าหนิงปณิตาโทรมาปรึกษาตลอดตั้งแต่เรื่องที่มันเกิดขึ้น
โอ
อืม
ว่าเป็นยังไงอะไรกันยังไงแน่
้ คุณหนิงปรึกษา
บอกเลยว่า คือตอนเนี้ย
เออ
ครอบครัวของหนิงกับจินเนี่ยพยายามกระชับความสัมพันธ์มากขึ้นด้วยการไป
เออ
featuring กันตามต่างจังหวัด
โอ้
โอ้
เอ
ย featuring ต่างจังหวัด
อ
โหเสียววาบเลยอะ
แล้ว แล้ว แล้วฟังนะแล้วเมื่อกี้พี่เล็กจะบอกว่าไม่ใช่
ฮะ
featuring แค่หนิงกับจินนะคะ featuring ทั้งครอบครัวค่ะ
เออ เดี๋ยวครอบครัวก็มีสองคน
อ๋อเหรอ
เออแล้วก็ลูกเล็ก
อ๋อเดี๋ยวก็พากันครอบครัวไป featuring กันหมด
อ่าแล้วเสร็จหลังจากนั้นไป
เออ
featuring กัน
เออ
หนิงหนิงก็นิ่งนอนใจว่าโอเคสามีฉันก็อยู่ในกำมือเรียบร้อยแล้วแต่แต่แต่หารู้ไหมใน
ค่ะ
ว่า
ขณะที่อยู่ด้วยกันกิ๊กกันเอ่อในขณะที่
เออ
featuring กันอยู่
อืม
เออ
สามียังส่งข้อความคิดถึงน้ำหวานอยู่นะจ๊ะ
โอ้ ยในขณะที่กำลัง featuring กันอยู่ทำท่าก่อน
อ่า
ทำท่าก่อนกำลังฟิ <laughs> ในขณะนั้นคุณจินก็ส่งข้อความไปหาน้ำหวานว่าคิดถึงจัง
อย่างงี้
ฉันอยากดูท่าทางมากเลยท่า featuring ของแนตตี้จะเป็นยังไงเนี่ย
อย่างงี้ มันคืออย่างงี้คุณผู้ชมคุณคืออย่างงี้
มันคืออย่างนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวผู้ชมไม่รู้ว่าภาพที่เล็กซี่พูดคือยังไง
อ
เออ
อ๋อเป็นแบบนี้
แล้วจังหวะนั้นคุณหนิงก็ต้องไม่เห็น
ื ม
โอ้ต้องไม่เห็นเพราะเล็กคนนี้
ด้วยเพราะคุณหนิงคือท่านี้
หลัง
มันอย่างงี้
อ๋อ
มันอย่างงี้
คุณหนิงเลยไม่เห็น
คุณหนิงเลยไม่เห็นว่าขณะที่
อ๋อ
featuring กันอยู่ สามีตัวเองส่ง เอส เอ็ม เอส ไปใช่ไหมล่ะอันนี้
เออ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 
อันนี้รายการหัวค่ำมาเนี่ยเดี๋ยวจะโดนถอ
ส่งไปเสร็จหลังจากนั้นหนิงปณิตาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
เออ
เออ
หยิบขึ้นมาดูว่าตายสามีฉันทำไมส่งข้อความไปอย่างนี้
อ่ะภาพ
เป็นช่วงที่คุณหนิงหันหลังกลับมาพอดี
ภาพจำลอง
เออ ส่งเสร็จแล้วส่งเสร็จ
เอ๊ะโทรศัพท์มาวางวางตรงนี้
วันนี้คุณหนิงหันมา
ก็เลยหยิบขึ้นมาดู ฮ้าว
สามี
เอ็นได้ใคร นี่ นี่คือการจำลอง ใช่ไหมพี่เล็กซี่
นี่ไงแล้วเสร็จหลังจากนั้นหลังจากเสร็จกิจเรียบร้อยแล้ว
หลังจากนั้น เออ
อาบน้ำก่อนไหมอาบน้ำก่อน
หนิงปณิตาก็เลยโกรธแล้วก็งอนคุณจินอีกรอบหนึ่ง
ฮะโป๊แล้วหรอเอาพี่กดมีงอน
อ๋อมีงอน
อ๋อ
หลังจากเห็นเสร็จปุ๊บนางก็เลิก featuring
เออ
และ
ไปอาบน้ำ
อาบน้ำอาบท่าแล้วก็หันหลังให้กัน
เออ อ่ะถูก
ใช่
เสร็จแล้วไงก็แยกหันหลังให้กันได้
เออ
อืม
อ๋อ นี่ไปรู้เรื่องมะเตี่ยวเขาเลยนะเนี่ย
นี่นางเห็นไหมเก่งมาแล้วอ่ะนักข่าวไง
เออ
นักข่าวเก่งตรงนี้
ฉันรู้สิรู้แม้กระทั่งว่าวันหนึ่งเขาทำกันกี่ยกอะไรอย่าง
ว้า
ว้
นี้
ย
าว
โอ
รู้สิ้ ก็หนิงปรึกษาเล็กซี่ตลอดไง ฮะ
ในขณะที่คุณหนิงกับคุณคุณคุณจิน featuring กัน
เออ
คุณหนิงก็เลยโทรปรึกษาเล็กซี่
โทรศัพท์เล็กซี่ พี่เล็กซี่คะ เออเห็นไหม
ตอนนี้หนูจะท่าไหนดีคะอย่างนี้เลย
เออถ้าไหนดีคะด้วยนะ
เออ
แล้วก็บอกกับสามีเปลี่ยน
เล็กซี่ก็เลยบอกว่าหนิงดูตามที่ฉันโพสในอินสตาแกรมสิ
อ่ะ
เออ
แรงอ่ะ แรง
เอ อ
คือต้องบอกว่าไฮโซน้ำหวานเนี่ยออกมาออกมายืนยันอีกว่าเขาไม่ได้รู้ว่าจินกับหนิงเนี่ย
อืม เป็นแฟนกัน
แต่งงานกันเป็นสามีภรรยากัน
โอ้ยนางเนี่ยดูสติไม่ดีเนาะ
อยากจะถามไฮโซน้ำหวานว่า
เออ
อืม
เธออยู่ประเทศไหนจ๊ะเธอถึงไม่รู้
เออ งานแต่งหนิงมีมีอะไรกับ
โอ้โห
ช่วงนั้นอะ
เบลเลอร์เบอร์เทอร์
เนาะ
เอ้งานใหญ่มาโตมโหฬาร
ใช
งานใหญ่โตโมอะไรแล้วคนในวงสังคมทำไมจะไม่รู้คนในวงไฮโซ
่ เออฉันอยากเห็นหน้าตาเจ๊น้ำหวานจังเลยอะ
เนี่ยแบ๊วแบ๊ว
แบ๊วแบ๊วเหรอ
โอ้แบ๊วแบ๊ว
แต่เป็นไฮโซแบบเด็กๆเหรอ
คือไฮโซน้ำหวานเนี่ยขอบอกเลยว่าไฮโซน้ำหวานเคยมีข่าวกับเอ่อคุณบีสวิท
อืม
อืม
จำได้ไหมเรื่องของการโกงเงินกันในการทำลอตเตอรี่ออนไลน์ทำหวยออนไลน์
โอ้ใช่ใช่
เอาเหรอ
โกงกันไปจำนวนเงินสี่ล้านบาท
ใช่ โอ
เออ้
อ่าแล้วเสร็จหลังจากนั้นยายไฮโซน้ำหวานเนี่ยก็จะมีข่าวกิ๊กกับคนนั้นกิ๊กกับคนนี้ล่าสุดพี่ชายของไฮโซน้ำหวานเนี่ยไปโกงเงินคุณ
อืม ชายรัฐวีป
เอ่อชายอนันทวีปอีก
อืม
อืม
แล้วคุณไฮโซน้ำหวานเนี่ยยังมีข่าวพัวพันกับ พัวพันกับคุณต๊อดปิติ
บินบ่อย
นี่เหรอแล้วทำไมเครื่องบินมันบินบ่อยจังวะ
บินบินบินต่ำด้วยช่วงเนี้ยเอออ๋อเป็นอย่าง
อ่า
เออ
นี้นี่เองเหรอข่าวอ่ะ
นั่นแหละบอกเลยว่า
ไปอย่างนี้
อืม
ยายไฮโซน้ำหวานนี้น่ากลัว
โอ้น่ากลัว
น่ากลัว แล้วจะบอกว่าเรื่องกว่านั้นอีก
ทำไมอ่ะ
นางกวาดหมดเลย
หรอ
เออ
นางกินหมดเลย
เออ
อยากเห็นหน้านางนางแบ๊วขนาดไหนอ่ะ
นางคัน
จริงเหรอ
โอ้
นางคันนางไอโซนางก็ไปซื้อพระเอกที่แบบไม่มีอะไรกินไหม
ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อด้วย
นี่เพิ่มเติม
เอาว่า
นอกจากวงการพระเอกวงการไฮโซ
เออ
นางได้คนที่รวยที่สุดในประเทศไทยด้วยนะ
โอ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย บ้าเธอพูดอย่างนี้ไม่ได้นะมันมีมันมีโพยออกมานะคนรวยที่สุดนะ
โพยปีไหนอ่ะ
อ๋อเออใช่ แต่รู้จุดในปีไหนอะ
เออเรื่องจริง
เออเออเออ
ไม่ใช่นั้น มีอีก
จ้ะ
อดีตหวานใจนางเอกเบอร์หนึ่งของช่องเจ็ดตอนนี้ย้ายช่องแล้ว
เออเอออดีตหวานใจนางเอกวันหนึ่งตอนนี้ย้ายช่องแล้วเออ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 
เออ ไปเล่นเป็นอีลำยอง
ชมพู่อารยาจุ๋ยวรัตยา
ไป โหไปเล่นไปเล่นเป็นอีลำยองอยู่ช่องสามนู่น
อ๋อนุ่นวรนุชก็ต๊อดปิติไงก็ฉันบอกไปแล้วเมื่อกี้นี้
เอาเหรอ
เออ
เออนี่ไงมีอีก
มีอีกเหรอ
อืม
อะไรอีกอะ
เยอะแยะ
เยอะแยะใช่ไหมเออ
นี่ไงนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นนี่ตกลงตกลงแล้วคุณตอนนี้เนี่ยสรุปแล้วเนี่ยก็คือคุณจินกับคุณหนิงเองเนี่ยก็พยายามที่จะที่จะเขาเรียกว่าอะไรสานสัมพันธ์กันให้มากขึ้น
พยายามสานสัมพันธ์กันให้มากขึ้นเพราะว่าหลังจากที่คลอดลูกแล้วไม่ได้
อืม ค่ะ
featuring กัน
โอ้
อืม
ตอนนี้ก็เลยต้องทำการบ้านกันถี่ขึ้นนิด
โอ
อ๋อ
นึงอะไรอย่าง
นี่คุณ
้
นี้
เล็กซี่นิดนึงก่อนที่จะจบนะเพราะเวลาใกล้จะหมด
จ้ะ
ภาพที่ออกมาล่าสุดเนี่ยที่มีภาพของคุณจินกับไฮโซน้ำหวานออกมาเนี่ย ได้มีใครเคลียร์อะไรกันยัง
ตอนนี้ยังไม่มีใครเคลียร์เพราะว่าเล็กซี่มีโอกาสต่อสายไปหาหนิงปณิตา
อืม
แต่หนิงปณิตาบอกว่าพี่เล็กซี่ตอนนี้หนูให้นมลูกอยู่ก็เลยไม่สามารถตอบคำถามได
นี่ไง คิดอ้ยู่ในใจเหมือนกันเออนะฮะ
เออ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 แต่ไงแต่ไงพี่ที่ก็ตื้อๆนิดนึงแล้วกันเนาะเพราะเพราะว่าเราอยากรู้ข่าวเหมือนกันไง
เออ เราอยากรู้นะฮะอ่ะ
เนาะ
ไงวันนี้ขอบคุณมาก
แล้ว ขอบอกขอบอกคนไทยทั้งประเทศและขอบอกแนตตี้กับก๊อปปี้ด้วยว่าเตรียมตัวไว้งานแต่งงานตั๊กบงกชเตรียมตัดชุดไว้เลยนะจ๊ะสิ้นเดือนนี้เจอกัน
ได้เลยเลย
อ้าย
ยี่สิบแปดมีนานะจ๊
เก็บภาพแน่นอน
โอ้ยตายแล้ว
ะ
เขาเน้นชุด แบบไหน
Be sure to register your copy.
ชุดอลังการสวยหรูเลิศ
โอ้ตายแล้วจะเอาที่ไหนวะเนี่ย
ชุดอังการสวยหรูเลิศ
เออ
วัดฉันขอแนะนำวัดสวนแก้ววัดพระพยอมไปโกยหาเอาตัวละบาท
ทำไมอ่ะ
โอ้ตายแล้ว
เออตายแล้วไปตัดใหม่ก็ได้พี่เล็กซี่งั้นนะเนาะอ่ะได้ตรงนี้ต้องขอบคุณพี่เล็กซี่ด้วยเนาะกา
เอออ่ะได้เดี๋ยวเจอกัน
หนอยังไงขอบคุณนะคะ
แฟ จ้าขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเราเจอกันสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
นะอ่ะขอบคุณด้วยเล็กซี่นะฮะ
อ่ะเห็นไหมล่ะกับเล็กซี่ก็ยี่ลาลาเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้เจอตัวจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนี้เลยต้องแข่งกันตรงนี้เลย
เออนะฮะเอามา พรุ่งนี้นะถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรนะถ้าเกิดว่าอาจจะเราอาจจะต้องออกงานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะ
อืม จ้ะ เอาเหรอเออเออเออได้อ๋อเออใช่
เอส เอ็ม เอส นิดนึง
มาเหรออ่านไม่ไม่เห็นเลย
บ่องตอง
บอกตรง
เห่อจุงเบย
เออจุงเบยไง
อะไรวะ
ชอบใจไม่รู้ไงสติดีมาส่งอะไรมา
แนตตี้เลิกเป็นเภสัชแล้วเหรอครับ
อ๋อก็
อ๋อเธอเรียนเภสัชมาเหรอ
เรียนบริษัทมา
เภสัชเขาทำอะไรนะ
อาจจะเป็นการจ่ายยาเป็นการอันนี้ไง
อ๋อ
ปกติอยู่ตามโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียง
เขาวัดเป็นไงยา
ฮะ
วัดเป็นไงเป็นกรรมเป็น
เขาเป็นตัก
<laughs>
อะไรไม่ใช่
อะ ไม่เวลาเขาตักมาจากไอ้นี่ไงแล้วเขานับเป็นเม็ดไงเคยเห็นไหมเภสัชเขาตักมาเออตักมานับเป็นเม็ด
อ๋อ อ๋อทำไมตักตักก่อน ตักก่อนแล้วก็แล้วก็เกลี่ยนะเป็นเม็ด
ได้เกี่ยวไงนะ
เกลี่ยอย่างงี้
อ่ะ
เออ
เนตตี้ตาตุ่มเลิกด้านยังครับ
ยังเหมือนเดิมค่ะคุณขาเดี๋ยวรอวันไหนใส่สั้นๆจะโชว์ให้ดู
เออนะฮะเอามาเอส
นะ
เอ็ม เอสมาอีกนะฮะเนตตี้
มีอีกไหมอ่ะ อืม
ลายมากลายมาก
ลาย ลายมวกเลยลายลายสุดๆเออลายมวกว่างี้เนาะ
อีพวกนี้นะภาษาไทยมันไม่ชัดเจนเนาะ ลายมวกว่ะ
ฉันอยากรู้เรตติ้งละครเมื่อกี้พี่เล็กซี่เวลาหมดไวไงฉันเลยไม่รู้เรตติ้งละครเดี๋ยวฝากถามพรุ่งนี้นิดนึงเนาะได้
เออเออเอาเดี๋ยวถามใหม่เดี๋ยวถามใหม่ได้ฮะ สวัสดีครับคุณก๊อปปี้ลำปางหนาวมาก
ค่ะ
แล้วแต่ลำปางไหมครับ แล้วแต่ลำปางนะครับ
แต่
ลำปางนี่เป็นคนหรือเป็นอะไร
เป็น
เป็นชื่อคนหรือชื่ออะไร
เป็นชื่อจังหวัดไงใช่ไหมลำปางหนาวมากนี่จะบอกว่า เอส เอส เหมือนช่องสามเลย
เออเหรอ
พี่พี่สรยุทธ์ครับลำปางหนาวมาก <laughs> กล้วยก็ดูเนี่ยต้องต้องชอบดูช่องเออข่าวช่องสาม
เอาเหรออ๋อ พี่แนตตี้ฟื้นคืนชีพแล้วเหรอคะคิดถึงจังค่ะ
จ้าคิดถึงแฟนคลับทุกคนเหมือนกันเลยที่กลับมาเพราะคิดถึงนะ
ฟื้นคืนชีพแปลว่า
ฟื้นขึ้นมาใหม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ฟื้นแบบว่าอ่าห่างหายจากวงการบันเทิง
อ๋อถ้าจะจะติดตามรายการนี้ทุกวันนะคะแฟนคลับ
จ้าฝากติดตามด้วยนะคะรายการใหม่ๆไม่ได้ตายเหมือนห่างจากวงการบันเทิงไปก็อย่างที่บอกว่าไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ
อ๋อเออฟื้นคืนชีพนี่เขาเรียกว่าตายแล้วนะ อ๋อ อ๋อ
ใช่กลับมาบางทีอาจจะพูดไม่ค่อยชัดเพราะไปอยู่ที่ต่างประเทศมานานไงใช่ปะล่ะเออ
อ๋อ ทานบ่องตรงปะบ่องตรง
บองตองเนี้ยออกตรงก็เพิ่งกลับมามีอีกไหมอ่ะ
มีอีกไหมอ่ะมา
มีอีกไหมคะ
เออมีมามีดิ
เออ ไม่มี
ตามหาคุณก๊อปปี้มานานแล้วครับดีใจได้ดูรายการอีกนะฮะอ่าทักทายกันได้นะเจอกันแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเลยนะฮะตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม
เออ จ้ะ อืม ค่ะ
ทาง JCTV นี่แหละนะครับนะฮะเออนะครับ
ถูกต้องนะ มีข่าวอ่ะ
หมดอย่างอากาศร้อนมากครับอยากขออยากชวนพี่แนตตี้ไปว่ายน้ำใน
แนะนำอะไรเอ่ย
แสนแสบจัง
ตายแล้วพี่กลัวจะเน่าหนักกว่าเดิมมาสิ <laughs> พี่พี่ไม่ได้กลัวผิวพี่จะเสียจากน้ำเน่าๆของแสบๆนะ
กลัวอะไรจ๊ะ
พี่กลัวน้ำคอแสบๆจะเน่าหนักกว่าเดิม อืมอ่ะ
อ่ะหมดเวลาเรียบร้อยกันไปนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ออกอากาศนะฮะอาจจะมีติดขัดบ้างอะไรบ้างไงก็เดี๋ยวทีมงานของเราก็จะพัฒนากันต่อไปแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะ
จ้ะ ค่ะแต่ตัวแต่คือตัวเราจะไม่พัฒนาแล้วนะทีมงานพัฒนาแทน
เออ ถูกต้องอ่ะช่วงนี้ขอบคุณเอ้ยขอบคุณ เอส เอ็ม เอส ขอบคุณสายโฟนอินทุกสายเลยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมรายการขยี้บันเทิงนะฮะคำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพเราสองคนรวมถึงทีมงานอีกประมาณแปดร้อยกว่าคนนะที่นี้ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะขออภัยค่ะ
นะช่วงนี้ขอบคุณด้วยนะยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงนะครับน้ำแร่ธรรมชาติน้ำธรรมชาติว่ะ
น้ำแร่ธรรมชาติ
น้ำแร่ธรรมชาตินะฮะ เจ ซี Mineral นะครับแล้วก็น้ำดื่มจอยหมาดนะครับ
ค่ะสามารถติดตามรับชมรายการขยี้บันเทิงได้นะคะทุก
อันนี้เนี่ย แต่งหน้าสวยๆนะฮะ
แต่งหน้าสวยๆโดยเครื่องสำอางคริสติด้าค่ะนะคะแต่งแล้ว
แต่งยัง
สวยนะเห็นไหมล่ะสามารถติดตามชมรายการขยี้
ขยี้บันเทิงนะฮะ
ขยี้บันเทิงนะคะได้ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีค่ะเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มแล้วค่อยเปลี่ยนไปดูหนังหลังข่าวกันนะคะวันนี้เวลาหมดหมดเวลาค่ะ
ครับผม ครับผม ถูกต้องนะฮะ ครับผมวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปเล่นอะไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรเอาตุ๊กตุ๊กตุ๊กแกจะกินก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนตุ๊กแกเพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตจะกินก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊ก โตก็คือตุ๊กแกโตมาจนจะแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต